มีรายงานออกมาว่า ทีมปีศาจแดงมีแผนที่จะทำการโละสี่แข้งที่ไม่ได้ใช้งานออกจากทีมไปในซัมเมอร์นี้ เพื่อที่จะหาเงินเพื่อยื่นซื้อดาวเตะชื่อดังจากทีมห้างขายยามาร่วมทัพ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด บิ๊กทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มีแผนที่จะทำการขาย สี่ นักเตะที่เป็นส่วนเกินในการทำทีมของเอริก เทน ฮากออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากพวกเขาต้องการหาเงินมาซื้อตัวเจเรมี ฟริมปง แบ็คขวาชาวดัตช์จากไบเออร์เลเวอร์คูเซนมาร่วมทีม แนวรับชาวเนเธอร์แลนด์คือผลผลิตจากอะคาเดมีของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนที่เจ้าตัวจะย้ายไปเซลติก และมาสร้างชื่อกับทีมห้างขายยาในบุนเดสลีกาเยอรมันในซีซั่นนี้ โดยสไตล์การเล่นของเขานั้นถือว่าเด่นทั้งรับและรุก โดยเฉพาะเกมรุกถือว่าเป็นจุดเด่นสุดๆของเขา เนื่องจากในซีซั่นนี้ฟริมปงทำไปแล้ว แปด ประตูพร้อมกับทำได้อีก เก้า แอสซิสต์ ซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวา ในขณะที่แบ็คขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้ ถือว่ายังเป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องแก้ปัญหาเพราะอารอนวานบิซาก้าและดิโอโกดาโลนั้นยังไม่ตอบโจทย์ ทำให้เอริกเทนฮักมองไปที่ฟริมปงดาวเตะของเลเวอร์คูเซ่นสำหรับผู้เล่นที่จะเข้ามาเติมเต็มในตำแหน่งนี้ ทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวได้ออกมารายงานว่าแมนยูไนเต็ดเตรียมที่จะขายแฮร์รี่แม็กไกวร์ เอริกไบยี่ แบรนดอนวิลเลียม และอเล็กเตเลส สี่นักเตะที่ทีมไม่ค่อยได้ใช้งานออกจากทีมเพื่อรวบรวมเงินมาซื้อตัวฟริมปงในช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากในตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถือว่าเป็นทีมที่เสี่ยงต่อการโดนลงโทษจากกฎการเงินของพรีเมียร์ลีกอยู่เหมือนกัน เพราะถ้าหากจำกันได้ในช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว ปีศาจแดงได้ทุ่มเงินไปมากกว่า สองร้อย ล้านปอนด์เพื่อซื้อนักเตะรายใหม่เข้ามาในทีม แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ